และแล้วปากคันนี้ก็ติดจองไปเรียบร้อย ติดจองสองรอบแล้ว <laughs> ล่าสุดลูกค้าปราสาทจะมาเอาวันพรุ่งนี้ ส่วนปากเฮียช้าง DC 95 ก็ถอดเตรียมส่งเรียบร้อยครับ ส่วนของผมยังอยู่นะ ตัวนี้ขายเทิร์นครับ 30,000 ใครอยากได้ปากกว้างๆ สะใจสะใจมาเอาไปเลย เดี๋ยวผมล้างให้ เดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่ ตอนนี้สีมันจืดเนื่องจากตอนจอดไม่ได้ล้าง เดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่ครับ ในราคา 30,000 บาท มาเอาปากเดิม DC 93 มาแลกได้เลย ส่วนปากเฮียช้างคันนี้ไปแล้วครับ ก็ไปเป็นเขยปราสาทเช่นเคย อำเภอปะคำ เอาขึ้นรถเรียบร้อย เตรียมจัดส่งวันพรุ่งนี้ เตรียมจัดส่งวันพรุ่งนี้ เอาขึ้นรถเรียบร้อย เอาขึ้นรถเรียบร้อย ส่วนคันนี้ที่กำลังทำอยู่ก็เป็น DC 70 ขยายเป็น DC 95 สเปคทุกอย่างสามารถซื้อของร้านอะไหล่ได้ <laughs> ส่วนปาก DC 93 ที่ขยาย 105 ลูกค้าจากขุขันธ์เอามาตั้งแต่ก่อนปีใหม่ แต่มัวไปทำงานแมคโครอยู่เลยไม่ได้มาทำให้เขา ตอนนี้ก็ลงสีเรียบร้อยครับ ลงสีเรียบร้อย ดาว ทั้งดาวทั้งราว ลงสีเรียบร้อย จะเอามาประกอบวันพรุ่งนี้ รอนิ้วสปริงครับ นิ้วสปริงยังไม่มา ส่วนเกลียวดันมารอแล้ว เกลียวดันมารอแล้ว อ่ะ เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งครับว่าเกลียวดันสำนักที่ผมใช้ไม่เหมือนของเจ้าอื่นแน่นอน ด้วยความยาว สเปคเฉพาะ ความยาว ความยาวช่วงสเปคเฉพาะ แล้วก็ใบเป็นใบกบหลัง แบบนี้จะแข็งครับ แบบนี้ค่อนข้างแข็ง ไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องค้ำก็ไม่บิดครับ เป็นสแตนเลสแท้นะ เบอร์ 304 เป็นสแตนเลสแท้ คนที่เคยใช้เขาจะรู้ดีว่ามันด้านแค่ตอนแรกๆ พอเราใช้ไปมันจะเงา แต่ถ้าเป็นสแตนเลสเงาใช้ไปมันจะด้าน สแตนเลสเงามันเป็นสแตนเลสผสมเหล็ก ไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้เป็นสแตนเลสล้วน คุณสมบัติตอนการแบบใช้งานไปนานๆมันต่างกัน มันอาจจะไม่สวยตอนเริ่มต้น แต่มันจะไปสวยตอนที่เราใช้งานไปแล้วมันจะเงา อ่ะ ดูอะไรอ่ะ ทีนี้ <laughs> ส่วนใครที่ถามหาเกลียวเดิมเดิมๆเลย เดิมๆของ DC 70 70 plus 70 Pro ผมมีนะ ตัวเนี้ยขาย ครับ เดิมๆ ส่วนพวกนี้จะเป็นตัวที่แต่งมาแล้ว จากหลายสำนักก็ขายเช่นกัน สนใจรายละเอียดยังไงก็โทรเข้ามาคุยกันได้ครับเบอร์โทร 0929860634 ของ DC 93 DC 93 มีอยู่ 3 ลูก 1 2 แล้วก็ 3 ข้างใน มีอยู่ 3 ลูก ถ้ามีใครเอาก็ขายครับ แต่ถ้าขายไม่ได้ก็เอาไว้ทำเสาอู่ ไม่ซีเรียสครับ <laughs> จะเอาไว้ทำเสาอู่ คือเกลียวพวกเนี้ยที่ได้มาคือมันเป็นการตีเทิร์นของลูกค้า ตีเทิร์นเพื่อลดต้นทุนการขยายปาก ก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เชื่อมเสร็จก็ต้องเจียเก็บ ตอนนี้เอาออกไปไว้ที่นาซะส่วนใหญ่ออกไปไว้ที่โกดังที่นาเพื่อทำสี ที่บ้านตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว อีก2ตัวก็เอาไปเทิร์นครับ โอ้ มันยังนี่
แล้วขี้แตก
มันเนี่ยนั่นขี้แตก
ขี้แตก
เนี่ยขี้แตก
แล้วจับดัก
โอ้ยเนี่ยเสียบดักโอ้ย
ขี้แตก
มัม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  งานดีเดินขี้ทั้งวันครับ
ไอ้กระโดด
ดูที่มือดูที่มือ อร่อยครับ ดื่มมาแล้วครับช่าง ดื่มมาเลยครับ
น้ำชาไทยครับผม
น้ำชาไทย หิวอะดิ <laughs> มาครับสนใจขยายปากก็โทรเข้ามาติดต่อมาคุยรายละเอียดสอบถามกันได้ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีตอนที่ประกอบปากทุกตัวแล้ว แล้วก็จะบอกว่าสเปคเราที่อู่เราให้อะไรลูกค้าไปบ้าง ราคาก็จะพอๆกับเจ้าอื่นนะครับ แต่ว่า ผมไล่รอบให้ ไปชี้ จุดบอดของรถแต่ละลูกค้าให้ได้ คือถ้าทำปากกับผมแล้วอ่ะ บางลูกค้าบางท่านก็จะให้เรา ไล่เบาทำคอสปริงให้โอเคได้ แต่บางท่านก็พอจะทำเป็นพอเชื่อมเหล็กได้ ผมก็จะบอกสูตร บอกสูตรโดยที่ไม่คิดตังค์เพิ่ม ส่วนรถคันไหนที่กลัวว่า ทำปากใหญ่ไปแล้วจะยกช้ายกยาก สำหรับรถที่อาจจะอายุเยอะแล้วอาจจะมีปัญหานี้นิดนึงตรงที่ว่ายกช้า แต่ว่าผมมีวิธีแก้ให้ครับ ผมสามารถตั้งปั๊มให้ท่านได้ โดยเฉพาะ DC 93 จะเจอปัญหายกช้า เพราะว่าบางทีน้ำหนักมันเกิน กว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันปรับตั้งได้ ถ้าเป็นคันไหนที่ทำกับผมคือผมจะปรับตั้งให้เลย จะไปปรับแรงดันให้ อยากได้เร็วแค่ไหนก็จัดให้ได้ครับ อันนี้เราต่อเหล็กเสร็จแล้วเราก็ประกบข้างนอกอีกนะ
ตัวเริ่ม
ถามว่าไม่ประกบอยู่ไหมมันก็อยู่ครับ แต่เราก็อยากให้มันอยู่แบบมั่นคงไปเลย เหล็กก็เป็นไซส์เดียวกันครับ เวลาเชื่อมต่อกันไปมันก็สวยครับ เดี๋ยวจะเจียเก็บแล้วก็พ่นสี
ติดกันได้ครับ
แล้วพื้นตัวนี้เจอปัญหาทุกคันครับ นี่ขนาดรถ500 ชั่วโมงนะเนี่ยสนิมครับ
ยังเชื่อมไปเอ้ยยังเชื่อมไปเดินชมได้ครับรอยเชื่อม
ครับเดินชมได้ครับ แต่เดินดีๆระวังไปเตะอะไรเข้า <laughs> ก็ ทุกปากที่ทำไปจากอู่เราคือเราจะเก็บสีให้ก่อนครับ เราจะขัดให้เลื่อมเลย แล้วเราก็จะทำสีก่อนที่จะปูพื้น เพื่อที่จะได้ใช้งานกันยาวๆครับ อันนี้ศูนย์เขาไม่ได้เก็บสีมาให้นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่เก็บสีก่อน <laughs> แต่ทางเราคือเราเก็บสีให้ก่อนเลย ทำสีให้ใหม่ทั้งลำ ถ้าช่างไม่รำเดี๋ยวก็เสร็จครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
แป๊บเดียวครับ
ครับแป๊บเดียวแล้วครับแป๊บเดียวแล้วครับกินเสร็จก็ขี้ก่อน <laughs> กินเสร็จก็ขี้ก่อน
ครึ่งชั่วโมง
ครับ โอเคครับน่าจะเบิร์ดคำเสียอ่อนละมาครับใครสนใจก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0929860634 ช่างดุกดุกเด้ายินดีให้บริการครับ <laughs> PKM ชายสามยินดีรับใช้ครับสวัสดีครับ